บทที่ 265 จงใจจัดตั้งพันธมิตร มาทำธุรกิจกันเถอะ ล้อเล่นพอแล้วจีโยพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณรู้จักชายสวมหน้ากากชุดดำพวกนั้นไหม ไม่ทราบ หนานกงโมชิงส่ายหัวแล้วพูดว่า บางทีชายร่างใหญ่ที่อยู่ข้างหลังพวกเขาอาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับตระกูลหนานกงของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงส่งคนพิเศษมาหยุดพวกเราในครั้งนี้ เนื่องจากเขาไม่รู้จักกันจีโยจึงไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆ หัวข้อควรจะจบลงแต่แนงกงโมกิ้งก็พูดอีกครั้ง แต่คราวนี้มันแปลกจริงๆในอดีตมากที่สุดคุณจะถูกคุกคามโดยนักรบในอาณาจักรยุกวนเท่านั้นแต่คราวนี้มีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่อาณาจักรอันล้ำลึก แม้ว่าตระกูลแนงกงของพวกเขาจะเป็นหนึ่งในตระกูลที่ดีที่สุดในเมืองโบราณมิงยู่แต่พวกเขาก็เป็นตระกูลนักเล่นแร่แปรธาตุและระดับศิลปะการต่อสู้โดยรวมของพวกเขาค่อนข้างต่ำแม้แต่พ่อของเธอผู้เฒ่าแห่งตระกูลหนานกงซึ่งเป็นนักศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหนานกงก็เพิ่งทะลุไปสู่ระดับที่2ของอาณาจักรตงซวน ในตระกูลหนานกงทั้งหมดมีคนที่แข็งแกร่งไม่เกิน3คนที่มาถึงอาณาจักรตงซวน คราวนี้ชายชราในระดับที่9ของอาณาจักรยุกวนที่พ่อของเธอส่งมาเป็นพิเศษเพื่อปกป้องเธอสามารถติดอันดับ1ใน5อันดับแรกของตระกูล ครอบครัวหนานกงของพวกเขารู้ว่าความแข็งแกร่งในศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาอ่อนแอ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยั่วยุครอบครัวหรือกองกำลังอื่นได้อย่างง่ายดาย และผู้ที่กล้ายั่วยุคือผู้ที่มีพื้นฐานความแข็งแกร่งต่ำกว่าของพวกเขาเอง แต่คราวนี้มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากในอาณาจักรตงซวนที่มาที่นี่เพื่อสกัดกั้นและสังหารพวกเขา เห็นได้ชัดว่ามันไม่ถูกต้อง แนงกงโมกิ้งไม่ได้เก็บความคิดเหล่านี้ไว้ในใจ และบอกกับจียูทั้งหมดอย่างสบายๆ พูดแบบนั้นก็แปลกจริงๆ ดวงตาของจีโยเริ่มจริงจังเล็กน้อย เหตุผลที่เขาไว้ชีวิตชายชุดดำก่อนหน้านี้ก็เพราะเขาสงสัยว่าชายชุดดำเหล่านั้นล้วนถูกส่งมาจากวิหารวิวัฒนาการ แม้ว่าหนานกงโมชิงจะไม่ค่อยเก่งในด้านศิลปะการต่อสู้ แต่เขามีความสามารถพิเศษในการเล่นแร่แปรธาตุ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะกลายเป็นเป้าหมายของวิหารวิวัฒนาการ แต่เขาไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะอนุมานได้ว่าคนเหล่านั้นถูกส่งมาจาก Evolution Temple และเขาขอให้ชายชุดดำไม่มีประโยชน์ ในเวลานั้นอีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่ได้โกหก แต่ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าใครอยู่เบื้องหลัง จนถึงตอนนี้หลังจากที่ได้ฟังความคิดภายในของหนานกงโมชิงแล้วจีโยเชื่อว่าความเป็นไปได้ที่บุคคลสำคัญเบื้องหลังชายชุดดำเหล่านั้นคือผู้คนจากวิหารวิวัฒนาการนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามตราบใดที่มีความเป็นไปได้เขาก็ต้องระมัดระวัง หากมันเป็นเรื่องจริงวัดวิวัฒนาการสามารถอนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นในอาณาจักรตงซวนทำงานโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภูมิหลังของมันน่ากลัวอย่างยิ่ง Evolution Temple เชื่อมต่อกับขุมพลังของ Deep Real และสามารถเชิญพวกเขาให้ทำงานได้ตามต้องการ ดังนั้นความแข็งแกร่งภายใน Evolution Temple จึงเป็นสิ่งที่จินตนาการไม่ถึงจริงๆ ในขณะนี้จีโยรู้สึกว่าวิหารวิวัฒนาการเป็นเหมือนภูเขาขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นเขา ไม่ต้องพูดถึงเจียงยูซึ่งตกเป็นเป้าหมายของ Evolution Temple มานานแล้วตัวเขาเองอาจตกอยู่ในอันตราย เนื่องจาก Evolution Temple กำหนดเป้าหมายไปที่อัจฉริยะโดยเฉพาะ ผลงานก่อนหน้านี้ของเขาในการแข่งขันทั้ง 3 รายการจึงเพียงพอที่จะได้รับการพิจารณาให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งโดย Evolution Temple ไม่ว่าจะเพื่อเจียงหยูหรือตัวเขาเอง เขาจะต้องแยกภูเขาใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาออก รู้สึกหนักใจเล็กน้อยจีโยจึงหายใจออกเพื่อผ่อนคลาย แล้วถามหนานกงโมชิงว่ายังไงก็ตามคุณมาทำอะไรที่เมืองโบราณเฉาหยาง ไม่นานมานี้ฉันได้ยินมาว่าเมืองโบราณเฉาหยางเกือบจะรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ครอบครัวหนานกงของเรากำลังจะสร้างพันธมิตรในครั้งนี้ แนงกงโมกิ้งตอบตามความจริง บทที่ 266 ชายผู้ไม่มีใครพิชิต พันธมิตร ดวงตาของจีโยสั่นไหวเล็กน้อย แนงกงโมกิ้งพยักหน้า ครอบครัวแนงกงของพวกเขาโสดและอ่อนแอและไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นทางเลือกที่ดีในการสร้างพันธมิตรกับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองแห่งเมืองโบราณเฉายังในปัจจุบัน สามารถสร้างพันธมิตรได้ ตราบใดที่ครอบครัวหนานกงของคุณถวายเครื่องบูชาตรงเวลาทุกเดือน จีโยตกลงอย่างไม่เป็นทางการ การสร้างพันธมิตรกับตระกูลแนงกงมีเพียงข้อดีและไม่มีข้อเสียสำหรับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องยุ่งวุ่นวาย เมื่อได้ยินสิ่งที่คุณพูดฉันจำได้ว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจียงซองเตียนผู้ครองเมืองแห่งเมืองโบราณเฉายังดังนั้นฉันจะปล่อยให้คุณเป็นหน้าที่ หนานกงโมชิงกล่าว จียูสามารถบอกได้ว่าแนงกงโมกิ้งเข้าใจความหมายของเขาผิดจากนั้นอธิบายว่าฉันลืมบอกคุณตอนนี้ฉันเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองโบราณเฉายังและฉันจะทำได้ถ้าฉันพูดเช่นนั้น ต้องบอกว่าปากของคนเหล่านั้นในเมืองโบราณเฉาหยางค่อนข้างซื่อสัตย์และพวกเขาไม่ได้แพร่กระจายคำพูดแบบไม่เป็นทางการแม้แต่หนานกงโมชิงก็ไม่รู้ว่าเขากลายเป็นเจ้าเมืองคนใหม่แล้ว คุณกลายเป็นเจ้าเมืองคนใหม่หนานกงโมชิงกล่าวด้วยความประหลาดใจแต่ไม่นานเธอก็โล่งใจด้วยความแข็งแกร่งของจียูการกลายเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองโบราณเฉายังไม่ใช่เรื่องง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว เรื่องขององค์การสร้างพันธมิตรได้รับการแก้ไขด้วยวิธีนี้จากนั้นไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองของฉันเพื่อลงนามในข้อตกลงจียูกล่าวว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกจีโยสวมเสื้อคลุมสีดำอีกครั้งใช้เวลาในการเริ่มฝึกฝนและพยายามปรับปรุงการฝึกฝนของเขาอย่างรวดเร็ว แนงกงโมกิ้งมองไปที่จียูที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนโดยคิดว่าจียูมาถึงจุดสูงสุดแล้วเธอไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร เธอเคยอยากให้จียูเป็นทาสของเธอแต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตระหนัก ผู้ชายคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกน่าสนใจในชีวิตนี้แต่เธอไม่สามารถเอาชนะมันได้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจจริงๆ ติงปรมาจารย์ได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เป็นเวลา1 นาทีและฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จะได้รับคะแนนประสบการณ์10 ดอกจัน999 ครั้ง ติงปรมาจารย์ได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เป็นเวลา1 นาทีและฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จะได้รับคะแนนประสบการณ์10 ดอกจัน999 ครั้งอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่จนกระทั่งทีมรถม้ามาถึงเมืองโบราณเฉายังระดับพลังยุทธของจียูค่อยๆคงที่แต่เขาก็ยังห่างไกลจากจุดสูงสุดของระดับที่4ของอาณาจักรทองกวน จากสถานะการฝึกฝนจีโยมองออกไปนอกหน้าต่างและพบว่ายามที่ประตูเมืองมีความเข้มงวดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้คฤหาสน์ของเจ้าเมืองได้รวมเมืองโบราณเฉาหยางเป็นหนึ่งเดียวแล้วแทบจะไม่มีการต่อสู้แบบเปิดเผยและเป็นความลับในเมืองเลยดังนั้นจึงมีพลังมากขึ้นในการเสริมสร้างการป้องกันประตูเมือง แต่ในขณะนั้นทีมรถม้าก็หยุดกระทันหันเกิดอะไรขึ้นจีโยรู้สึกสับสนฉันเดาว่าพวกเขาถูกเจ้าหน้าที่หยุดไว้เมื่อเร็วๆนี้เมืองโบราณเฉาหยางไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าและออกตามต้องการอีกต่อไป หนานกงโมชิงกล่าวจีโยพยักหน้าเล็กน้อยหากมันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ไม่จำเป็นต้องให้เขาออกมาข้างหน้า หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ได้ยืนยันตัวตนของพวกเขา และพวกเขาก็ควรจะได้รับการปล่อยตัว แต่การพัฒนาของเรื่องนี้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของ GU ทีมรถม้าไม่เพียงแต่ไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเวลานานเท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถได้ยินเสียงโต้เถียงจากด้านนอกรถม้าอีกด้วย เราเป็นตระกูลแนงกงจากเมืองโบราณมิงยู่และเรามาที่นี่โดยมีจุดประสงค์เพื่อเมืองโบราณเชายังทำไมเราถึงไม่ได้รับอนุญาต พวกคุณเป็นตระกูลหนานกงแบบไหนทำไมฉันต้องปล่อยคุณไป อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ในเวลานี้แนงกงโมกิ้งก็ได้ยินเสียงจากภายนอกเธอก็เปิดม่านรถทันทีแล้วเดินออกไปข้างนอก เราต้องทำอย่างไรจึงจะเข้าประตูเมืองได้ ผู้นำที่เฝ้าประตูเป็นชายหนุ่มผู้หญิงพยอง เมื่อเขาเห็นผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าปรากฏตัวต่อหน้าเขา เขาก็ตกใจทันที บทที่ 267 กล้าถามชื่อนาง เขาคือจางหาวนายน้อยแห่งตระกูลจางเมื่อไม่นานมานี้ครอบครัวจางของพวกเขาก็ยอมจำนนต่อคฤหาสน์ของเจ้าเมืองด้วย เขาไม่ได้จริงจังกับมันตราบใดที่เขายังมีสถานะและอำนาจของนายน้อยแห่งตระกูลจาง เขาก็ไม่สนใจเลย แม้ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกละอายใจเล็กน้อยที่ต้องเป็นหัวหน้ายามเฝ้าประตูเมืองในครั้งนี้ แต่ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ จางหาวตั้งกฎอย่างลับๆกล่าวคือยกเว้นผู้ที่อยู่ในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ใครก็ตามที่เข้าหรือออกจากประตูเมืองจะต้องถูกตรวจค้น จริงๆ แล้ว มันเป็นเพียงเพื่อสนองความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของเขาเองเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่หญิงสาวสวยเข้าหรือออกจากประตูเมือง เขาจะจงใจฉวยโอกาสนี้ ถ้าเขาถูกดึงดูดเขาจะหาวิธีเพื่อให้ได้มันมาและโยนมันทิ้งไปเมื่อเขาเบื่อมัน หลายคนในเมืองโบราณเชายังรู้ว่าจางเฮาเป็นคนร้ายที่ขี้โกงแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เนื่องจากตระกูลจางเป็นตระกูลเดียวในสามตระกูลหลักที่ไม่มีความขัดแย้งมากนักกับคฤหาสน์ของเจ้าเมือง จึงกลายเป็นสาขาที่มีสถานะสูงกว่าในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองโดยธรรมชาติ เจียงซองเตียนยุ่งเกินกว่าจะจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆและเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองก็ไม่สนใจที่จะดูแลเรื่องประเภทนี้ โดยธรรมชาติแล้วไม่มีใครสามารถจัดการจางหาวได้ ตอนนี้จางหาวนึกถึงผู้หญิงอีกคนนั่นคือผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าซึ่งปรากฏตัวต่อหน้าเขาในขณะนี้ เขาอ่านผู้หญิงมานับไม่ถ้วนในชีวิตของเขา และเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงแปลกหน้าที่มีทั้งหน้าตาและนิสัยดีขนาดนี้มาก่อน ในความประทับใจของเขามีลูกสาวเพียงสองคนของเจ้าเมืองคือเจียงยูและเจียงยูเอ็กซินซึ่งเทียบได้กับผู้หญิงคนนี้แต่พวกเขายังด้อยกว่าผู้หญิงคนนี้เล็กน้อยในแง่ของอารมณ์ จางหาวไม่กล้าแตะต้องลูกสาวสองคนของเจ้าเมือง แต่เขาก็ยังมีโอกาสอยู่กับผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าอยู่ตรงหน้าเขา กล้าถามชื่อคุณฟังเหรอ ทัศนคติทั้งหมดของจางเฮาเปลี่ยนไปทันทีและเขาถามแนงกงโมกิ้งอย่างสุภาพ เขาหมกมุ่นอยู่กับความงามในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเขาจึงไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของครอบครัวเลยนอกจากเมืองโบราณเชาหยาง โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่รู้เกี่ยวกับตระกูลหนานกง และเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีหญิงสาวที่น่าทึ่งคนหนึ่งชื่อหนานกง โมชิงอยู่ในตระกูลหนานกง หนานกงโมชิง แนงกงโมกิ้งตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา อันที่จริงเธอลังเลที่จะพูดชื่อของเธอ เพราะเธอรู้สึกว่าอีกฝ่ายดูเหมือนจะมีแผนแม้ว่าเธอจะไม่รู้แผนเฉพาะเจาะจง แต่ตามสัญชาตญาณของเธอมันไม่ควรเป็นสิ่งที่ดี นั่นก็คือคุณโมชิง จางหาวพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ มันเป็นเช่นนี้เรามีกฎในเมืองโบราณเชาหยางใครก็ตามที่เข้าหรือออกจากประตูเมืองจะต้องถูกตรวจค้น เมื่อได้ยินคำว่าค้นหาร่างกาย หนานกงโมชิงก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายเธอรู้สึกว่านี่เป็นผู้ชายที่ไร้สาระมาก ไม่ว่าผู้ชายคนนี้กำลังวางแผนอะไรอยู่ เธอก็ไม่สามารถปล่อยให้ชายแปลกหน้าตรวจค้นร่างกายของเธอได้อย่างง่ายดาย เอาเป็นว่าก่อนอื่นคนอื่นค้นหาคุณตามที่คุณต้องการ แต่ฉันยอมรับไม่ได้ แนงกงโมกิ้งกล่าวโดยตรง เพื่อไม่ให้รบกวนจียูเธอจึงเข้ามาพูด แต่หากบุคคลนี้ยืนกรานที่จะทำให้เธออับอาย เธอจะไม่แสดงความอ่อนแอ ท้ายที่สุดแล้วจียูผู้ครองเมืองคนใหม่ของเมืองโบราณเชายังกำลังนั่งอยู่ในรถม้าดังนั้นเธอจึงไม่มีอะไรต้องกังวล นั่นไม่เป็นไร จางห่าวยังคงยิ้มแต่ทำให้ผู้คนรู้สึกชาที่หนังศีรษะ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎฉันจะไม่ยอมให้คุณเข้าประตูเมือง จริงเหรอ งั้นฉันต้องให้เขาคุยกับเธอ หนานกงโมชิงเหลือบมองรถม้าที่อยู่ข้างหลังเขา ฮูจางห่าวก็มองดูรถม้าด้วยสีหน้างุนงง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานรถม้าก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆและเหตุการณ์นั้นก็ดูอึดอัดเล็กน้อยอยู่พักหนึ่ง บทที่ 268 เจ้าเมือง หนานกงโมชิงตกตะลึงเล็กน้อยและเคลื่อนตัวเบาๆเข้าไปในรถม้าที่มีบันไดดอกบัวทันที เมื่อเห็นว่าจีโยยังคงนั่งอยู่ในรถม้าราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอก็ไม่ได้ที่จะถามว่าทำไมคุณยังนั่งอยู่ที่นี่ ทำไมฉันจะนั่งที่นี่ไม่ได้ จีโยพูดอย่างไม่เห็นด้วย คุณปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นค้นหาคุณ ไม่อยากให้ฉันออกมาเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เหรอ คุณ แนงกงโมกิ้งสำลักอยู่ครู่หนึ่ง เธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่เข้าใจจริงๆ หรือพยายามหลอกเธอโดยเจตนา เมื่อเห็นหนานกงโมชิงลังเลที่จะพูดจีโยก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยแซงทำเป็นทำอะไรไม่ถูก ฉันทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆลืมมันไปซะให้ฉันได้ช่วยคุณเถอะ หลังจากพูดจบจีโยก็ค่อยๆก้าวออกจากรถม้า เมื่อเห็นหนานกงโมชิงขึ้นรถม้าแต่ชายในชุดคลุมสีดำที่มองไม่เห็นหน้าก็เดินออกมา จางหาวขมวดคิ้วทันที คุณเป็นใคร คุณเพิ่งบอกว่าเป็นกฎของเมืองโบราณเชายังที่ทุกคนที่เข้าประตูเมืองจะต้องถูกตรวจค้น จีโยถามเบาๆ ใช่ มีอะไรเหรอ จางหาวพูดว่า แล้วคุณโมชิงเมื่อกี้นี้ล่ะ ทำไมฉันไม่รู้ว่ามีกฎแบบนั้นเป็นไปได้ไหมที่คุณเป็นคนทำเอง จีโยพูดอย่างมีความหมาย อย่าพูดเรื่องไร้สาระกับฉันที่นั่น โทรหาคุณโมชิงด่วน จางหาวเริ่มหมดความอดทน เขาไม่มีอารมณ์ที่จะพูดคุยกับชายชุดดำคนนี้เลย และตอนนี้เขามีเพียงหนานกงโมชิงอยู่ในใจ ในเวลานี้ดึงดูดผู้คนให้ชมมากมาย ให้ตายเถอะไอ้เวรนั่นจางหาวกำลังทำร้ายคนอื่นอีกแล้ว ค้นหาเหรออีผู้ชายคนนั้นเป็นแค่สัตว์ร้ายที่คอยดูแลผู้หญิง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่คือแนงกงโมกิ้งจากตระกูลแนงกงไอ้สารเลวจางหาวกล้าคิดอย่างอื่น เพ้อแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันหากคนจากตระกูลหนานกงต้องการเข้าไปในประตูเมือง พวกเขาก็ทำได้เพียงฟังสิ่งที่จางหาวพูดเท่านั้น อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะเสียใจแต่พวกเขาก็กล้าพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเท่านั้น แน่นอนว่าจางหาวรู้ดีว่าผู้คนรอบตัวเขากำลังดูหมิ่นเขา แต่ไม่เพียงแต่เขารู้สึกเฉยๆแต่เขายังภูมิใจในตัวเองด้วย เมื่อเขาได้รับชัยชนะจู่ๆก็มีคนคว้าคอของเขาและเขาก็รู้สึกหายใจไม่ออก เมื่อเขาตอบสนองเขาก็ตระหนักว่าชายชุดดำอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว หลังจากนั้นทันทีเสียงที่มีร่องรอยของเจตนาฆ่าก็ดังขึ้น สิ่งที่ฉันถามคุณมันเป็นกฎที่คุณตั้งขึ้นเองหรือเปล่า จางหาวตกตะลึงและลำคอของเขาจุกจนหายใจไม่ออก ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถพูดอะไรได้แม้แต่คำเดียว เขาไม่เคยคาดหวังว่าชายชุดดำข้างหน้าจะโจมตีเขาทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่เฝ้าประตูเมืองคนอื่นๆก็ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและรีบล้อมชายชุดดำที่เคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน แต่พวกเขาไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าง่ายๆเพราะพวกเขารู้ว่าชายในชุดคลุมสีดำเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน แม้แต่จางหาวก็ไม่มีที่ว่างให้ต่อสู้แอละมันก็เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกเขาที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของชายชุดดำคนนี้ ในหมู่พวกเขาหนึ่งในพวกพ้องของจางหาวแอบอพยพมาที่นี่โดยตั้งใจจะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวหน้าตระกูลจาง อันที่จริงจีโย่สังเกตว่ามียามแอบหนีไปแต่เขาไม่สนใจเลย ฉันต้องถามเป็นครั้งที่สามไหม เสียงของจีโยเย็นลง ในเวลานี้ในที่สุดจางหาวก็ฟื้นคืนสติและเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเขาได้ หน้าแดงและพูดสองสามคำด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ใช่ ฉันตัดสินใจด้วยตัวเอง หลังจากที่เขาพูดจบจียูก็ปล่อยมือของเขา จางหาวคุกเข่าลงบนพื้นทันทีจับคอและไออย่างต่อเนื่อง จะบอกว่าอย่าไปก่อนดีไหม จีโยกางมือของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ทันใดนั้นน้ำเสียงของเขาก็เย็นชาและเขาพูดว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นจริง คุณจะจัดการกับผู้ชายที่ทำกฎเกณฑ์ยุ่งเหยิงโดยไม่ได้รับอนุญาตได้อย่างไร คุณคือใคร จางหาวมองดูจีโยด้วยสีหน้าเจ็บปวด เออใช่ฉันเกือบลืมไปเลย ในระหว่างคำพูดแรงผลักดันของจียูขยับและเสื้อคลุมสีดำบนหัวของเขาถูกถอดออก เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา คุณคือ จางหาวชี้ไปที่จีโยด้วยนิ้วที่สั่นเทา และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ บรรยากาศในสนามประลองหายใจไม่ออก ไม่เพียงแต่จางหาวเท่านั้นแต่ทุกคนยังจำจีโยได้เกือบจะในทันที ตอนนี้ในเมืองโบราณเชายังทั้งหมดใครไม่รู้ว่าจียูมีหน้าตาเป็นอย่างไร ใครบ้างที่ไม่รู้จักตัวตนของจียู ยามที่อยู่รอบๆจีโยโยนอาวุธของพวกเขาทิ้งไปด้วยความตกใจ ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกินข้าวแล้วอยากจะตาย หากพวกเขารู้ว่าชายชุดดำนี้คือเจ้าเมืองคนใหม่ จีโยพวกเขาคงไม่กล้าชี้อาวุธไปที่เจ้าเมืองแม้ว่าพวกเขาจะได้รับความกล้าถึง10,000 แต้มก็ตาม เมือง ท่านเจ้าเมือง จางหาวพูดอย่างแข็งทื่อมาก หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาทำให้จิโยขุ่นเคืองจริงๆ เกือบทุกคนในเมืองโบราณเชายังรู้ถึงความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของผู้ปกครองเมืองคนใหม่จียูซึ่งสมควรที่จะเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในเมืองโบราณเชายัง เขากระตุ้นการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ นับประสาอะไรกับเขาครอบครัวจางทั้งหมดอาจถูกกำจัด แล้วคุณก็จำฉันได้ จีโยพูดติดตลอกว่า แล้วคำถามที่ฉันเพิ่งถามล่ะ จางหาวเปิดปากของเขาแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรใบหน้าของเขาน่าเกลียดมาก การสร้างกฎโดยพลการไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอีกต่อไป ตอนที่จีโยกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงอันสง่างามก็ดังมาจากไม่ไกล ใครกำลังวิ่งมาที่นี่ ได้ยินเสียงของเขาก่อนที่จะพบเขา จะต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งในอาณาจักรตงซวน อย่างไรก็ตามใบหน้าของจียูเฉยเมยเพราะเขาตระหนักว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพียงผู้ชายในระดับที่สองของอาณาจักรทองกวนและเขาไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้เลย พ่อ จางหาวรู้สึกยินดีในตอนแรกแต่ก็หมดหวังอีกครั้งในทันที แล้วถ้าพ่อมาล่ะ หากเขาบอกให้พ่อของเขารู้ว่าเขาทำให้จิโยขุ่นเคือง เขาอาจต้องการฆ่าเขาด้วยซ้ำ ถูกต้องเจ้าของเสียงนั้นคือผู้อ้างสิทธิ์ของตระกูลจาง เมื่อได้ยินว่ามีคนเคลื่อนไหวต่อต้านจางหาว เขาก็รีบวิ่งไปทันที อย่างไรก็ตามวินาทีก่อนหน้านี้ยังคงสง่างาม เมื่อจางฉวนเห็นจียูเขาก็ตกตะลึงทันที เขาตกตะลึงอย่างสมบูรณ์เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเมืองคือคนที่ปะทะกับลูกชายของเขา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ จากสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับลูกชายของเขา ไม่ว่าไอ้สารเลวนี้จะโง่แค่ไหน เขาก็จะไม่โง่ถึงขั้นยั่วยุท่านจีโยวอ โอ้ ฉันจำได้ว่าคุณเป็นหัวหน้าตระกูลจาง จีโยเหลือบมองจางฉวนเบาๆ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร จางฉวนรีบคุกเข่าลงและด้วยความสิ้นหวังเขาจึงเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็ว สุนัขทำให้เจ้าเมืองขุ่นเคืองโดยที่ไม่รู้ชีวิตของเขา และฉันมาที่นี่เพื่อสารภาพผิดต่อเจ้าเมือง ตอนนี้เขาไม่กล้าคิดอะไรอีกแล้ว และเขาก็เหงื่อออกไปทั่วร่างกาย เขาหวังเพียงว่าเจ้าเมืองจะไม่ทำลายครอบครัวจางทั้งหมดด้วยความโกรธ คุณสามารถจัดการเรื่องลูกชายของคุณได้ด้วยตัวเอง ตราบใดที่คุณจริงใจเพียงพอฉันจะไม่ทำให้ครอบครัวจางของคุณลำบาก จีโยมองลงไปที่จางฉวนที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น และพูดอย่างเงียบๆ บทที่ 269 แก้ไขเมืองโบราณเฉายัง เมื่อได้ยินสิ่งที่จียูพูดจางฉวนก็ดีใจมากทันที จากนั้นเขาก็พูดกับจางหาวที่ตกตะลึงอยู่ข้างๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประตูจะถูกปิดเป็นเวลา3 ปีเว้นแต่การฝึกฝนจะอยู่ที่ขอบเขตล้ำลึกที่ก้าวหน้า ยิ่งเจ้าเมืองพูดมากเท่าไรเขาก็จะยิ่งอ่อนโยนกับลูกชายสารเลวของเขาน้อยลงเท่านั้น ในขณะนี้ใบหน้าของจางหาวชาไปหมดแล้วเหลือเพียงความสิ้นหวังและความเสียใจอย่างสุดซึ้งในดวงตาของเขา การควบคุมการเข้าถึง3 ปีนั้นอึดอัดพอๆกับการฆ่าเขา ไปให้พ้น จียูพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและไม่ได้ทำให้ครอบครัวจางและลูกชายของเขาอับอายอีกต่อไป ครั้งนี้เขาไม่เพียงแต่ทำเพื่อช่วยหนานกง โมชิงเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเพื่อสร้างบารมีของเขา ในอนาคตจะไม่มีใครกล้าทำแบบที่จางหาวทำ ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาได้มากมาย จางฉวนไม่กล้าบ่นและรีบพาจางหาวออกไปจากที่นี่ มีเพียงการ์ดที่เหลืออยู่ในสนามเท่านั้นที่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างสูญเสีย ทุกคนที่เฝ้าดูมองเขาด้วยความเคารพและชื่นชม และมีเพียงเจ้าเมืองหลอดเท่านั้นที่สามารถทำให้พ่อและลูกชายของตระกูลจางยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเชื่อฟัง จางหาวถูกลงโทษและพวกเขาทุกคนชอบมัน จีโหยเพิกเฉยต่อยามและกลับไปที่รถม้า ในเวลานี้ไม่มีสมาชิกในครอบครัวแนงกงคนใดฟื้นตัวจากอาการตกใจได้และชายชุดดำก็กลายเป็นจียูผู้โด่งดัง และเมื่อจียูกลายเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองโบราณเฉายังพวกเขาไม่รู้เลย ไปกันเถอะ ในรถม้าจีโหยพูดกับหนานกงโมชิง แนงกงโมกิ้งพยักหน้าเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะรู้ว่าจียูมีพลังมากแต่เมื่อเห็นด้วยตาของเธอเองเธอก็ยังรู้สึกยากที่จะสงบลงเล็กน้อย ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นมีตัวตนอยู่ยงคงกระพันในเมืองโบราณเฉาหยางอยู่แล้ว ทีมรถม้าของตระกูลหนานกงยังคงเดินขบวนต่อไป และทุกคนที่อยู่รอบๆก็หลีกทางให้กับถนนกว้าง เพราะพวกเขารู้ว่าเจ้าเมืองกำลังนั่งอยู่ในรถม้า ไม่นานหลังจากนั้นทีมงานรถม้าก็มาถึงคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ทันใดนั้นยามชั้นยอดที่เฝ้าประตูคฤหาสน์ของเจ้าเมืองก็เข้ามาหยุดพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังจะพูดพวกเขาก็พบชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำออกมาจากรถม้า เมื่อพวกเขาเห็นใบหน้าของชายชุดดำอย่างเต็มที่ พวกเขาก็คุกเข่าลงทันที สวัสดีท่านเจ้าเมือง พวกเขาล้วนเป็นองครักษ์ชั้นยอดของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้จักชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำที่อยู่ตรงหน้าเขา ลุกขึ้นมา ทุกคน จียูกล่าวว่า ใช่ ทหารองครักษ์ชั้นยอดลุกขึ้นทันทีและหลีกทางให้ทีมรถม้า จากนั้นทีมงานรถม้าก็ขับรถเข้าไปในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง จุดจุดจุดในห้องประชุมมีเจียงซองเตียน จียูและแนงกงโมกิ้งอยู่ทั้งหมดในขณะที่คนอื่นๆรออยู่ด้านนอกห้องโถง นี่คือ เจียงซองเตียนยังคงไม่ทราบจุดประสงค์ของการมาเยี่ยมของแนงกงโมกิ้งในครั้งนี้เขารู้แค่ว่าแนงกงโมกิ้งมาที่นี่พร้อมกับจียู จียูจงใจกลับมาพร้อมกับแนงกงโมกิ้งและเขาก็อดไม่ได้ที่จะมีความสงสัยอยู่ในใจ เป็นไปได้ไหมว่าจียูและมิสแนงกงกำลังเดทกัน เจียงจงเทียนอดไม่ได้ที่จะถาม เลขที่ จีโยปฏิเสธการคาดเดาของเจียงจงเทียนอย่างใจเย็น และสรุปสาระสำคัญของเรื่องนี้โดยย่อ ในเวลาเดียวกันแนงกงโมกิ้งซึ่งนั่งอยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในสายตาของเขา แม้ว่าจะมีความผันผวนเล็กน้อยแต่การแสดงออกของจียูก็สงบมาก ฉันเห็น ในเวลานี้เจียงซองเตียนฟังคำพูดของจียูแล้วหันไปมองที่แนงกงโมกิ้ง ในเมื่อจียูได้ตกลงกับคุณแล้วก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้เขาถือได้ว่าเป็นเจ้าเมืองผู้รักษาการเท่านั้น และสิทธิที่แท้จริงในการพูดยังอยู่ในมือของจีโย หลังจากลงนามในสัญญาครอบครัวหนานกงได้ก่อตั้งพันธมิตรอย่างเป็นทางการกับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองแห่งเมืองโบราณเชาหยาง เมื่อเห็นว่าตระกูลนางกงต้องถวายเครื่องบูชาตรงเวลาและตามกฎแล้ว คฤหาสน์เจ้าเมืองจึงให้ที่พักพิงแก่ตระกูลนางกง พูดง่ายๆความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็เป็นเช่นนี้ หนานกงโมชิงไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองนานเกินไป และกลับไปที่เมืองโบราณหมิงเยว่พร้อมกับทีมรถม้าในวันรุ่งขึ้น จีโยก็เริ่มจัดการกับเรื่องของเขาเองด้วย คราวนี้เขากลับมาเป็นพิเศษเพื่อแก้ไขคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและเสริมสร้างความแข็งแกร่งโดยรวมของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ในช่วงก่อนที่เขาจะออกจากคฤหาสน์ของเจ้าเมือง กองกำลังของครอบครัวบางส่วนค่อยๆเข้าร่วมคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและตอนนี้เมืองโบราณเชายังเกือบทั้งหมดก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สำหรับกองกำลังต่างชาติที่ไม่ใช่เชายังกลุ่มแรกของตระกูลแนงกงที่สร้างพันธมิตรกับคฤหาสน์ของเจ้าเมือง กองกำลังต่างประเทศอื่นๆจะมารวมตัวกันในไม่ช้า แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จียูจะสร้างพันธมิตรกับกองกำลังต่างชาติแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะนี่คืออาณาเขตของจักรวรรดิชางลัน และทุกสิ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพระราชวัง เมืองโบราณเฉายังได้ก่อตั้งพันธมิตรขึ้นที่นั่นด้วยตัวมันเอง และพระราชวังอาจจะไม่พูดอะไรเลยเพราะใบหน้าของจียู แต่ถ้ามันขยายออกไปด้านนอกต่อไป พระราชวังก็ไม่สามารถนั่งเฉยๆได้ จีโยไม่ต้องการเป็นศัตรูของพระราชวัง จุดประสงค์ของเขาคือไม่ล้มล้างพระราชวัง พูดตรงๆเขาไม่สนใจบัลลังก์ของจักรวรรดิคังลันเลย จุดประสงค์เดียวของเขาในตอนนี้คือการต่อต้านวิหารแห่งวิวัฒนาการ จุดจุดจุด หลังจากใช้เวลา 2-3 วันจีโยก็จัดการกับคนมากมายที่ชอบตายเหมือนจางห่าว ถึงเวลาที่จะผ่านไปและถึงเวลาที่จะฆ่า ตราบใดที่เขาก่ออาชญากรรมในเมืองโบราณเชาหยาง เมื่อเขารู้เขาจะไม่ยอมปล่อยใครไป คลื่นการโจมตีที่รุนแรงนี้ได้แจ้งเตือนทุกคนในเมืองโบราณเชายัง ไม่มีใครกล้ายุ่งกับจิตใจอีกต่อไป เพราะพวกเขาอาจจะหัวเสียเมื่อใดก็ได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเสียหัวได้ แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการให้เจ้าเมืองจับตามอง ความรู้สึกกระสับกระส่ายอึดอัดเกินไป แน่นอนว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จีโยไม่ได้ละเลยการฝึกฝนของเขา และทะลุทะลวงไปสู่จุดสูงสุดของระดับที่ 4 ของอาณาจักรตงซวนได้อย่างเป็นธรรมชาติ วันนี้จีโยเดินไปตามถนนตามปกติโดยยังคงสวมชุดคลุมสีดำ แม้ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ในเมืองโบราณเฉายังจะรู้ว่าจียูแต่งตัวแบบนี้มาโดยตลอดแต่ตอนนี้ผู้คนในเมืองโบราณเฉายังจำนวนมากขึ้นตามหลังชุดสูทและสวมเสื้อคลุมสีดำ และจียูก็ไม่กลัวที่จะถูกจดจำ หลังจากเดินไปตามถนนได้ไม่ไกลเขาก็มองเห็นชายหลายคนในชุดคลุมสีดำที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบเดียวกับเขา เห็นได้ชัดจากการมองแอร์วบเดียวว่าคนเหล่านี้เป็นวัยรุ่นที่เข้าสู่วัยป่วยครั้งที่สอง ติง ปรมาจารย์ได้ก้าวไปอีกขั้นและค่าประสบการณ์ของทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ การเปลี่ยนแปลงสายฟ้า ได้รับ1ดอกจัน999 ครั้ง ติง ปรมาจารย์ได้ก้าวไปอีกขั้นและค่าประสบการณ์ของทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ การเปลี่ยนแปลงสายฟ้า ได้รับ1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ไม่นานหลังจากนั้นจีโยก็บังเอิญผ่านคฤหาสน์หลังหนึ่ง เมื่อมองขึ้นไปก็พบว่าเป็นตระกูลฝางจึงวางแผนจะเข้าไปดู จีโยเดินเข้าไปในคฤหาสน์ของฟาง แต่ดูเหมือนเขาจะเดินช้าและคนนอกอาจมองเห็นรูปร่างของเขาไม่ชัดเจน แม้ว่ายามที่เฝ้าประตูจะมีสมาธิอย่างมาก แต่พวกเขาไม่เคยสังเกตเห็นใครเข้าไปในบ้านของฝาง ใช้เวลาไม่นานเขาก็เดินไปรอบๆคฤหาสน์ของตระกูลฝางเกินครึ่งวงกลม ในเวลานี้จีโยมาถึงสนามฝึกศิลปะการต่อสู้ นี่ควรเป็นสถานที่ที่คฤหาสน์ตระกูลฝางจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษเพื่อให้เหล่าสาวกได้ฝึกฝน และสามารถมองเห็นชายหนุ่มและหญิงสาวจำนวนมากกำลังฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ได้ที่นี่ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังมองเห็นร่างที่คุ้นเคยอีกด้วย